จากสภาพอากาศที่มีความแปรปรวนเพิ่มสูงขึ้น สิ่งแวดล้อมที่เปลี่ยนแปลงไป และศัตรูพืชมีการระบาดเพิ่มมากขึ้น ส่งผลกระทบต่อผลผลิตของเกษตรกรได้รับความเสียหาย กรมส่งเสริมการเกษตร ได้มีนโยบายขับเคลื่อนงานส่งเสริมการเกษตรเชิงพื้นที่ โดยมีการสนับสนุนให้มีการจัดตั้งศูนย์จัดการศัตรูพืชชุมชนหรือสชช.ที่คอยสนับสนุนเกษตรกรในพื้นที่ในการป้องกันกำจัดศัตรูพืชได้อย่างมีประสิทธิภาพ
สวัสดีค่ะ ดิฉันนางวรัญญาทองเจริญ เป็นประธานศูนย์จัดการศัตรูพืชชุมชนบ้านตอไม้แดงค่ะ ในปีพ.ศ. 2558 เราได้จัดตั้งกลุ่มขึ้นมาได้มีสมาชิกทั้งหมด 30 คน มีประธาน มีคณะกรรมการด้วยกันจำนวน 5 ท่าน เราก็จะมีการ เรียกประชุมตามกลุ่มเพื่อมาให้มีส่วนร่วม ในการทำกิจกรรม ในแต่ละอย่างของกลุ่ม เราก็จะมีการจัดทำบัญชี มีรายรับรายจ่ายของกลุ่ม แล้วก็ กลุ่มจะได้มีความเข้มแข็ง ก็มีการต่อยอดมาถึงปัจจุบันนี้ เมื่อก่อนมีการใช้สารเคมีควบคุมโรคแมลงศัตรูพืชในพื้นที่ตำบลพรหมณีหมู่บ้านของเราคือหมู่บ้านตอไม้แดง มีสมาชิก เป็นเกษตรกร ที่ทำนาเป็นส่วนใหญ่ แล้วก็มีการใช้สารเคมี ต่อมาเรามีการ ส่งเสริมจากสำนักงานเกษตรอำเภอเมืองนครนายกได้มาส่งเสริมในเรื่องการควบคุม พวกโรคศัตรูพืชค่ะ การใช้สารเคมีก็เลยลดน้อยลง เราก็ได้มีการสนับสนุนในเรื่องการทำเชื้อสารชีวพันธุ์ เชื้อไตรโคเดอร์มานะคะ ที่เกษตรกรยังไม่เคยรู้จักกันมาก่อน เราก็ได้มีการสนับสนุนส่งเสริมให้เกษตรกรได้ใช้สารชีวพันธุ์ในการควบคุม โรคพืช โดยไม่ใช้สารเคมีเพื่อลดต้นทุนในการใช้สารเคมีค่ะ ต่อมาเราก็ได้ แนะนำให้เกษตรกรในพื้นที่และขยาย สู่เกษตรกรข้างๆบริเวณรอบข้างของหมู่บ้านของเราให้ได้ใช้ พวกสารชีวพันธุ์ในการควบคุมพวกโรคพืชต่างๆ ก็เกษตรกรก็ได้รับความประทับใจว่าการใช้สารเคมีมันไม่ได้มีผลดีทำให้ดินเสียดินเสื่อมสภาพ ก็เลยหันมาใช้เป็นพวก สารชีวพันธุ์แทน เช่นการปลูกพืชผักสวนครัว ปลูกพวกสวนผลไม้ต่างๆ เราก็ใช้สารนี้ เป็นการควบคุม ควบคุมในการไม่ให้เกิดเชื้อโรคระบาดเพิ่มขึ้น
จากบทสัมภาษณ์ที่ผ่านมา สื่อให้เห็นถึงความสามารถของสมาชิกในการผลิตสารชีวภัณฑ์ พร้อมทั้งนำไปใช้ประโยชน์ในการป้องกันกำจัดศัตรูพืชได้อย่างทั่วถึง มีการจัดการศัตรูพืชด้วยวิธีผสมผสาน ส่งผลให้มีการลดการใช้สารเคมี ขณะเดียวกันก็ยังมีแปลงติดตามสถานการณ์ศัตรูพืชจำนวน1แปลง เพื่อทำการสำรวจติดตามสถานการณ์การระบาดของศัตรูข้าว โดยเกษตรกรจะสำรวจแปลงสัปดาห์ละ1ครั้ง และจะส่งข้อมูลให้กับสำนักงานเกษตรอำเภอทุกวันอังคาร พร้อมทั้งวิเคราะห์ข้อมูล ถ้ามีแนวโน้มการระบาดเพิ่มสูงขึ้น ก็จะประกาศแจ้งเตือนผ่านสื่อต่างๆ ให้เกษตรกรทราบ เพื่อจะได้เตรียมรับมือกับสถานการณ์การระบาดเพื่อลดการสูญเสียของผลผลิตต่อไป
ค่ะ อันนี้คือ สารชีวภัณฑ์นะคะที่กลุ่มได้ผลิตขึ้นมาใช้เขาเรียกว่าเชื้อไตรโคเดอร์มานะคะ ค่ะ อันนี้คือถ้าหมู่บ้านใดสนใจหรือต้องการขยาย ผลหรือต้องการวิทยากรไปแนะนำในการทำติดต่อได้เลยนะคะที่เบอร์ 0892007691 แอดไลน์เบอร์นี้ ค่ะ สามารถติดต่อทางช่องทางนี้ได้เลยค่ะ